เดี๋ยวไปทางพุ้น เดี๋ยวไปทางพุ้น ลงน้ำเลย ลงน้ำโลด ลงเลย ลงเลย มานี่ เอ้า บ่ อ้ายอยู่นี่ เดี๋ยวผมลง
ใส่สวย ใส่สวย ให้ไปจับตัวปลาเด้อ จับเชือกออก จะไปจับตัวปลาเด้อ จับเหือออกมาขึ้นมาเลย เอา จั่งไปตัดเอา นี่ใส่สวย นี่จะเก็บภาพ
เอามา โทรศัพท์อัน
นี่คือ เอา ขอใส่เลย เอา ใส่เอา
โอ้
นี่ใส่สวย ใส่สวย
โอ้ โอเค โอเค
ปลด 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 เอาไปใส่ โอ้ ต่อดีว่ะ